สวัสดีครับ นี่เราพอดีตัวอัดเค้ก ทำการกังหันลมครับ อุปกรณ์ที่ใช้ ครับมีดังมีครับ หนึ่งหลอด สองกรรไกร สามกระดาษสี สี่เก้า ห้าลูกปัด หกเทปกาว เรามาด้วยกันเลยครับ หนึ่งตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยม สองตัดมุมที่สี่มุม สามทากาวบนกระดาษ สี่ พับกระดาษมาติดเก่า ห้าต้องเก็บมันจากตรงกลาง หกตีดอนกาแฟ ได้ค่ะน้องเขาตีเสร็จแล้วครับแล้วนะครับ